วันนี้นะครับ 30 เมษายน 56 คลิป 2 ได้ผ่านไปแล้ว วันนี้ได้มาทำคลิป 3 ให้กับแฟนตัวเองนะครับ ที่ชื่อบุ๋มบิ๋ม ที่รักจ๋า ตัวจำได้ไหม ว่าเพลงของเรา 2 คนน่ะคือเพลงอะไร ถ้าตัวจำได้นะ เขาจะให้ตัวฟังอีกรอบนะ ฟังไว้นะ
อยากฝากไว้ ในหัวใจ ที่หมายมั่น ขอเพียงได้พบกัน สบตาให้วัน แค่นั้นพอ อยากจะจองตัวเธอเป็นของฉันคนเดียวราตรียาวนานเท่าไร เห็นเธอก็อยากสมัครใจขอ ฝากเอาไว้ดวงใจฉันให้เธอ แค่มองอย่ามองคอย ขอลอง เมตตาสักหน่อย รู้ไหม ใครบางคน ส่งยิ้มให้หน่อยและจะยอมเสียใจ หากจะมีไมตรีเรากันดีกว่าจะมาสู่ความซึ้งสวง ก็ห้ามจับดวงใจ หากจะรวมดวงใจไปสักดวง อยากฝากไว้ ในหัวใจ หมายมั่น ขอ ได้พบกัน สบตาให้วัน แค่นั้น อยากจะจองตัวเธอเป็นของฉันคนเดียวเปล่าเปลี่ยวนานเท่าไร ก็สมัครใจขอ ฝากเอาไว้ดวงใจฉันให้เธอครอง รัก ได้มอบไว้ ในหัวใจ ที่หมายมั่น ขอเพียงได้พบกัน สบตาให้กัน แค่นั้น
ครับ เวลาตัวเหนื่อย เวลาตัวเครียด หรือเวลาตัวคิดถึงเขานะ ตัวฟังเพลงนี้ไว้นะ ตอนนี้เซฟเป็นคนใหม่สำหรับตัวแล้ว เซฟจะเก็บใจตัวให้ดีที่สุดนะ ขอให้ตัวมั่นใจเชื่อใจเขาบ้าง เขาลุกขึ้นมาได้ ทุกวันนี้ เพราะใจเขา เขารักตัวนะอุ๋มอิ๋มนะ ทำงานอย่าเครียดกับมันนะ บ๊ายบายนะครับ ที่รัก